วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พี่ปิ๊ก นี่มันเก้าโมงครึ่งแล้วนะทำไมเขายังไม่มาอีกอะนัดเก้าโมงไม่ใช่หรอ
ก็รอพระเอกอะดิ
เอ้า
นี่พี่โทรไปเช็คกับผู้จัดการเขาเนี่ยรู้ไหมเขาบอกว่าไงอะ
ว่าไง
เขาบอกว่าพระเอกโดนตำรวจจับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ข้อหาเมาแล้วขับ
เอ้า โดนจับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทำไมไม่แจ้งเราก่อนอ่ะจะได้หาพระเอกคนอื่นทัน
เขาบอกว่าเขาคิดว่าจะจัดการทันก่อนเก้าโมงไง จนป่านนี้ยังไม่เคลียร์เลยเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะพี่ปีกยกกล้องเหรอ
ยกไม่ได้นะเบลล่านี่เราจ่ายทั้งค่า location ค่าเอ็กต้าไปหมดแล้ว และอีกห้านาทีนางเอกก็จะมาถึงแล้วเนี่ย นางเอกคนนี้ขอคิวยากๆมากเลยนะ นางเอกคนนี้ import จากเมืองนอกเลยนะ ถ้าไม่ถ่ายวันนี้งบบานแน่ๆ
แล้วพระเอกคนอื่นที่สำรองไว้อะ
พี่โทรไปยกเลิกคิวหมดแล้วโทรกลับไปอีกทีก็ไม่มีใครคุยได้แล้วล่ะ
แล้วเราจะหาพระเอกลุคแบบนี้จากที่ไหนกันนะแถวนี้มันหายากด้วยนะ
ผมไม่เล่น
ทำไมคุณไม่เล่นนะคะ พลอยจำได้ว่าคุณเคยเรียนการแสดงมานะ แล้วตอนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยคุณก็เคยเล่นละครเวทีด้วย แค่งานโฆษณาเนี่ยไม่มีบทพูดเอาแค่ feeling เนี่ยคุณทำได้อยู่แล้ว
เคยเรียนการแสดง ใช่ว่าจะแสดงเก่งนะครับ ไม่อะผมไม่เล่น
ถ้าคุณไม่เล่นเนี่ย คุณก็ไม่บอกทีมงานเองเลยนะคะ ว่าวันนี้พวกเขาได้ค่าตัวแค่ครึ่งเดียวเพราะต้องยกกอง เนื่องจากเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่ยอมช่วย
ผมเป็นคนคุมงานนะ ไม่ใช่นักแสดง แล้วก็อีกอย่างยังไงคุณเกตเขาก็ไม่เอาผมเป็นพระเอกหรอก
แต่ว่าพี่เป็นคนบอกให้พลอยให้เอาคุณแตงเป็นพระเอกเองแหละ
แต่ว่า
คือในมุมของผู้ชายที่รักธรรมชาติเนี่ยแถวเนี้ยพี่ก็มองหาใครไม่เห็นจริงๆว่าเหมาะสมเท่าคุณแตง นะ ช่วยพี่หน่อยเถอะ นะจ๊ะ นะ
คุณแตง พลอยกำกับคุณไม่โหดหรอกค่ะ
เอาหน่าคนกันเองทั้งนั้น เชื่อพี่มันจะออกมาดี สู้ๆ
นี่นาเนียเดี๋ยวพาคุณแตงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ
ค่ะ
อืม พลอย
หื
ฉันว่านะจริงๆแล้วเราก็แอบโชคดีนะที่ได้คุณแตงมาเล่นแทนอะ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก
อะไร
ฉันบอกแล้วไงว่าให้แกเนี่ยหัดไปอ่านข่าวบันเทิงซะบ้างแกจะได้รู้ว่าคนในวงการนี้เนี่ยเรียกชนีที่แกเลือกมาเป็นนางเอกว่าปลาซักเกอร์
ปลาซักเกอร์อะไรวะ
ปลาซักเกอร์ไงแกที่ไปไหนนะก็จะเกาะเกาะเกาะแล้วก็ดูดดังดวบดวบดวบอะแกและที่นางมงลงจนได้ฉายานี้เนี่ยนะก็เป็นเพราะว่านางเนี่ยดวบพระเอกทุกคนที่นางร่วมงานด้วย
นี่เบลล่านี่ทำตัวเหมือนไม่ได้ทำงานในวงการเลยนะ ในวงการก็ข่าวจริงข่าวมั่วอะไรก็ไม่รู้แกไปเชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยบ้าบอจริงๆอะไรอีก
แต่ฉันนะเป็นห่วงแกจริงๆนะเว้ยฉันกลัวว่านางปลาซักเกอร์นี้เนี่ยจะมาดวกคุณแตงซะก่อนอะ
นี่ ฟังนะ ฉันมาทำงานฉันสนใจแต่เรื่องงานส่วนเรื่องอื่นเนี่ยฉันไม่สน
เตือนแล้วนะ
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉันแต่เขากำลัง
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Change
ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่นี่เลย